กำลังนึกน้อยใจกันอยู่หรือเปล่าคะ ว่าตัวคุณนั้นมีความสำคัญกับตัวเขาบ้างหรือเปล่า ทำไมดูเหมือนเฉยเมย ไม่เอาใจใส่กันเลย ทักไปก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ทักไปอีกวันนึงถึงจะตอบ สรุปแล้ว ตัวของฉันเนี่ย มีค่าสำหรับเธอบ้างหรือเปล่า โอเค วันนี้หมอจูนจะมาเปิดไพ่ให้นะคะว่าจริงๆแล้ว เขาหรือเธอคนนั้นเห็นคุณค่าในตัวคุณบ้างไหม ให้ค่า ตัวคุณสักเท่าไหร่ นะคะนะน้อมรับพลังงานเอาไว้นะคะ ถ้าหากว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ เป็นคลิปแรนดอมไม่สามารถตรง กับทุกท่านทุกข้อความ นะคะ อะไรที่ดีก็ดึงเข้าหาตัวนะคะ มาเดี๋ยวหมอจูนจะมาดู ตัวตนของเขาก่อนนะคะว่าเป็นยังไงคนของคุณคนนั้นนะคะ จับไพ่สดๆเลย อ้าว <laughs> ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะโฟกัสในเรื่องของการเงินนะเนี่ย ให้ความสำคัญกับการเงินหรือเปล่า การที่เขาทิ้งจังหวะหรือว่าเว้นช่วงเว้นระยะห่างกับคุณ เงียบหายไปดูเหมือนว่าด้อยค่าในตัวของคุณนั้น ตอนนี้เขาเหมือนกำลังตั้งหน้าตั้งตาในเรื่องของการเงินหรือเปล่าคะ ถามว่า เขามีความรักให้คุณไหม มีนะคะ ไพ่ถ้วยคือไพ่ของความรักนะ ทำไมจะไม่ให้ค่าล่ะ เดี๋ยวดูซิ นั่นไงเห็นไหมคะ หมอจูนว่าแล้ว เขาเหมือนกับว่าโฟกัสไปเรื่องเงิน ขอพักโครงการความรักไว้ก่อนนะคะ ที่รักอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ขอสร้างอนาคตหาเงินเพื่อสร้างอนาคตก่อน ขอทำงานก่อน อะไรประมาณนี้ จังหวะมันได้ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าเก็บเงินหาเงินได้พอเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะกลับไปหาเธอ เขาว่าอย่างนี้นะ ขออีกใบค่ะ เห็นไหม อยากได้เงินไปทำอะไร จริงๆแล้วเขาคนนี้ อยากหาเงินไว้สร้างครอบครัว หรือใครที่มี อยู่กันแบบว่าความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์แบบว่าเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วเนี่ย เขาอยากหาเงินเพื่อสร้างครอบครัวเห็นไหมคะ มีเด็ก มีลูก มีพ่อ มีแม่ มีน้องหมา2ตัวเห็นไหมคะ เพื่อจะสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ดูเหมือนเขาละเลยในตัวของคุณไม่สนใจใยดี เงียบหาย แชทนิ่ง แชทหนักขวาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขานั้นกำลังมุ่งทำเงิน อาจจะมีช่วงจังหวะที่มีงานหรือมีโปรเจกต์อะไรให้ทำเม็ดเงินนะคะ เขาก็เลยอาจจะ มุ่งความสนใจไปทางด้านนั้น โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาจูนมาดูส่องใจให้เขาส่องใจของเขาให้นะคะว่า ความในใจของเขาเอามาเป็นแบบข้อความได้เลยไหมคะหมอจูน อะไรอย่างนี้ดูซิว่าระหว่างไพ่ข้อความไพ่ topic นะคะ กับไพ่ยิปซีเขาจะไปทิศทางเดียวกันไหมนะวันนี้หมอจูนจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับนี้แล้วก็เป็นขอบทองนะคะนะ ดูซิ เดี๋ยวหมอจูนจะจับให้5ใบนะคะข้อความแรกค่ะ ขออยู่กับตัวเองสักพักนั่นไงทำไมถึงเงียบเห็นไหมเขาบอกขออยู่กับตัวเองสักพักชัดไหมชัดไหม ไพ่นี่ก็เนาะล้อไปทางเดียวกัน ต่อไป อย่าดื่มนะอย่าดื่มหนักนะเป็นห่วงหมอจูนนี่ก็รวบเลยเนาะ อย่าดื่มหนักนะเป็นห่วงในบางท่านอาจกำลังคิดประชดอยู่หรือเขาอาจจะรู้นะว่าเวลาคุณไม่สบายใจหรือถ้าหากว่าการเงียบหายของเขาไปเนี่ย คุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรคลายเครียดหรือว่าทำประชดเขาด้วยการออกไปดื่มกับเพื่อนๆไปเฮฮาปาจิงโกะกับเพื่อนๆหรือว่าอาจจะดื่มอยู่ที่บ้านก็ได้อาจจะมีการดื่มเกิดขึ้นเขาถึงบอกว่าอย่าดื่มหนักนะเป็นห่วงนะเขารู้นะจริงไหมคะพลังงานของคุณไหมต่อไป ให้อภัยฉันนะ หอบเงินมาเป็นกองสิแล้วเราจะให้อภัยใช่ไหมเขาบอกว่าให้อภัยเขานะต่อไป ถึงตัวจะห่างแต่ใจอยู่ที่เธอนะนั่นไงถึงแชทจะหายอะไรจะนิ่งก็แล้วแต่แชทหนักขวาก็แล้วแต่เขาบอกว่าแต่ใจอ่ะอยู่ที่ตัวคุณนะ จริงเหรอหมอจูนมันดูจะย้อนแย้งกับความเป็นจริงนะอันนี้คือความในใจไงคะที่รักนะเรากำลังส่องใจเขาอยู่เขาอาจจะไม่พูดนะจากหน้าไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาให้ความสำคัญในเรื่องการสร้างเม็ดเงินเพื่อที่จะสร้างครอบครัวพอมาเปิดไพ่ topic ก็เป็นในทิศทางเดียวกันนะมาดูไพ่สุดท้ายไพ่ข้อความใบสุดท้าย ฮึบเอาดีๆนะ ไปทำบุญกันนะอ้าว อ๋อโอเคไพ่ใบนี้ไงคะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาหาเนี่ยเขาอาจจะชวนคุณไปทำบุญนะคะไพ่ใบนี้ถ้าหากไปทำบุญก็จะไป สถานที่ทำบุญที่มีใกล้น้ำหรือกลางแม่น้ำก็ได้นะคะเขาถึงบอกว่า ไปทำบุญกันนะ ไปไหมคะเขาชวนไปทำบุญ สำหรับคลิปนี้รู้แล้วเนาะว่าทำไมเขาดูเหมือนไม่ให้ค่าเราเลยหรือทำไมถึงนิ่งๆไป ดูเหมือนเราไม่มีตัวตนรู้แล้วนะโอเคถ้าหากว่าใครอยากจะ เช็คดวงส่วนตัวกับหมอจูนหน้าช่องหมอจูนมีช่องทางติดต่ออยู่นะคะนี่ยังไม่ใช่พลังงานของคุณเต็มร้อยอยากเช็คพลังงานของคุณจริงๆทักมานะคะหมอจูนรออยู่นะจ๊ะ